โอเค จริงๆตัว iMachining ทรี ดี มันสามารถกัดได้ทั้งงานที่เป็นเราเรียก Prismatic แบบนี้นะครับ หรือว่าเป็นแบบผิวโค้งก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะให้ดู ถ้าเราใช้ iMachining ทรี ดี กับ part นี้มันจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เราก็ไปที่ อ่า iMachining ทรี ดี เนี่ย มันจะง่ายกว่าตรงไหนนะครับ ถ้าเป็น iMachining ทรี ดี เนี่ย มันจะง่ายตรงที่เรากำหนดมันแค่เป็นก้อนนะครับ แค่บอกว่าเราจะกัดก้อนนี้ นะครับ เนี่ย เรามีก้อนนี้ก้อนหนึ่ง นะครับ มันจะไม่ มันจะไม่จำเป็นต้องบอกแล้วว่า pocket อะไรตรงไหนนะครับ ถ้าเป็น iMachining ทรี ดี นะครับ ตรงนี้เราก็เลือกเป็น ทรี ดี แบบ Prismatic นะครับ ถ้าเป็นงานที่มันไม่มี taper ไม่มีผิวเอียงอะไร ไม่ต้องการเก็บขั้นขั้นบันไดเนี่ย เลือกให้เป็น ทรี ดี Prismatic นะครับ ถ้ามีโมดูลที่เป็น ทรี ดี ก็จะง่ายหน่อยนะครับ ไม่ต้องไปเลือกว่าเราจะกัด pocket ไหนอะไรยังไงนะครับ แค่บอกว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือเอาก้อนนี้เลย คือก้อน target นะครับ tool นะครับ ก็เลือก tool มา ผมบอกอันนี้ใช้ tool นี้นะครับ ใช้ tool เดิมแหละนะครับ อ่า ใช้ tool ตัวเดียวก่อนนะครับ แล้ว อ่า level นะครับ มันจะ detect เองนะครับว่า level อ่า ทั้งชิ้นเท่าไหร่ ต้องการกัดแค่ไหน นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดเรารู้ว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหน เลือกจุดต่ำสุดก็ได้ แต่นี่ผมปล่อย auto นะครับ ผมจะปล่อย auto เลย นะครับ แล้วก็เลือก อันนี้เป็น เลเวล สี่ อ่า นะครับ offset ไว้เท่าไหร่ อันนี้ผม offset เท่าเดิม คือ offset เป็นจุดสอง อ่า offset เป็นจุดสอง นะครับ เสร็จแล้วอย่างอื่นก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ถ้าเกิดว่าอยากปรับเป็น helical ตรงนี้ก็ปรับได้อ่ะ เนี่ย ผมใช้เป็นสององศา cal นะครับ save แล้ว cal เลย อันนี้คือเราใช้ iMachining ทรี ดี บนชิ้นงานที่เป็นเราเรียกว่าเป็น prismatic นะครับ เนี่ย toolpath ที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ สังเกตว่าถ้าเรามี iMachining ทรี ดี เนี่ย เราไม่ต้องกำหนดขอบเขตหรือว่าความลึกอะไรเลยนะครับ มัน detect ทุกอย่างเป็น auto นะครับ มันก็เดินตามเรื่องออกมาเลย นะครับ อ่ะ ทีนี้เราไปดูอีก part นึงดีกว่านะครับ อีก part ก็เหมาะแก่การใช้กับ iMachining ทรี ดี มากกว่านะก็คือเป็น เป็น part ที่เราต้องการจะเก็บเป็น อ่า general เป็นแบบขั้นบันไดด้วยนะครับ ผมปิดนะครับ ผมทำการปิด Project Cam ตัวนี้ อ๋อ แนะนำนิดนึงเวลาปิด Project Cam เนี่ย แนะนำให้ใช้ปุ่มนี้นะครับ ก็คือ close cam part นะครับ หรือว่าจริงๆ คลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ close นะครับ มันจะเป็นการปิด Project Cam ที่ถูกต้องนะครับ มันจะ save backup file ให้เราด้วย อ่า นะครับ ผมปิด Project Cam ตัวนี้นะครับ ชิ้นงานตัวที่สองก็เป็น อ่า ตัวนี้นะครับ เขียน เขียนว่า ไอ เอ็ม Basic ทรี ดี อ่า เดี๋ยวนะ ผม เปิดมา เดี๋ยวผมเซฟก่อน อ่ะผมเซฟลงที่เดิม โอเค เราได้ part แล้วนะครับ อันนี้คือ เอ่อเราก็ไป new project cam นะครับ อันนี้ผมจะไปเร็วๆหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก็ผมก็ไป new นะครับ milling นะครับ เป็น iMachining ทรี ดี นะครับ ก็ตั้งชื่อไป อ่าเลือกเครื่องจักรเป็นตัวเดิมนะครับ ก็คือเป็นตัว Fanuc ทรี ดี Training นะครับ อ่า Fanuc สาม เอ็กซ์ นะครับที่ผมให้ไว้นะครับ แล้วก็ Coordinate System คือตำแหน่งเดิมเลย คือ part ตัวนี้เป็น part ตัวที่ใกล้เคียงกับตัวแรกนะ เพราะผมอยากให้ทุกคนเห็นความแตกต่างว่า part ตัวไหนที่เหมาะสำหรับใช้ iMachining ทรี ดี และก็ part ตัวไหนที่เหมาะสำหรับ iMachining ทู ดี นะครับ อันนี้ก็ top center โอเค ก็เลือกไว้กลางงานตำแหน่งเดิมนะครับ อ่า อันนี้ตั้งค่าเคลียร์ต่างๆ ก็ค่าเดิม โอเคนะครับ แล้วก็สต็อกก็เป็นก้อนเท่าเดิม อันนี้คืองานชิ้นงานเท่ากันนะครับ ชิ้นงานเท่ากัน ก็ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ผมตั้งค่า offset เป็นศูนย์อ่า อันนี้ add box to cad ผมใช้ ทรี ดี ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับ กดโอเคไปเลยนะครับ เราก็ได้สต็อก target ก็ก้อนนี้แหละนะครับ โอเค แล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมเลือก Machine Database นะครับก็ Machine เครื่องเดิมนะครับ วัสดุที่ใช้ก็เป็นวัสดุตัวเดิมที่เราสร้างไว้นะครับ ก็ เจ ไอ เอส เอส ห้าสิบ ซี นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเค โอเค อันนี้คือเราสร้างเราสร้างโปรเจกต์ cam เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในผมลืมไปนิดนึงเมื่อกี้คือในส่วนของ tool นะครับ ผมปิดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปเปิดโปรเจกต์ cam ตัวเดิมก่อน ผมต้องการใช้ tool ตัวที่ผม add ไว้ใน tool ในในโปรเจกต์เดิม จริงๆวิธีการเปิดโปรเจกต์ที่เราเคยใช้อยู่นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ก็จะอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยคลิกออกมามันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดสมมติเป็นเวอร์ชันเก่าหน่อยก็ไปที่ tool solidcam แล้วก็ Recent เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้สมมติผมจะเปิดตัว ทู ดี ตัวก่อนหน้านี้ขึ้นมาก็คลิกเลยอ่าอันนี้คือผมต้องการใช้ tool จากโปรเจกต์นี้นะ ผมไม่อยากสร้าง tool ใหม่ เพราะฉะนั้นคือผมก็ไปที่ tool ตรงนี้ครับ ไปที่ tool นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ export นะครับ export tool เก็บไว้เป็นใน library export all tool เลยแล้วกันนะครับ export all tool เก็บไว้ตรงที่ default ของมันแหละนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าเป็นอ่า Girding สำหรับ iMachining แล้วกัน อ่าผมก็ export ไป เราก็ save ไฟล์ไปแล้ว ตอนนี้ save save tool ไปอยู่ใน library แล้วนะครับ อ่าผมก็ปิดหน้าต่างนี้นะครับ ผมก็ปิด project cam นี้ไป อ่านะครับ แล้วก็ไปไปเปิด project cam เดิมกลับมานะครับ ก็คือตัว ทรี ดี นะครับ อ่าผมเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็น iMachining ทรี ดี อ่านะครับ อยากใช้ tool ตรงนี้นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปใน tool นะครับ แล้วเราก็ทำการ import เข้ามานะครับ ปุ่มอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตัวหนึ่งคือปุ่ม export ตัวหนึ่งคือปุ่ม import นะครับ ก็ import tool เข้ามา import tool เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปเลือกตัวที่เราเราสร้างไว้นะครับ จริงๆ โดยปกติมันจะ detect ไปที่โฟลเดอร์เดิมของมันนะครับ แต่ถ้าโฟลเดอร์ไม่ตรงหรือเราเก็บในโฟลเดอร์อื่นก็สามารถ browse ไปหาโฟลเดอร์อื่นได้นะครับ อันนี้ผมเลือกใช้ตัวนี้นะครับ และผมก็บอกว่าอ่ะ import all tool นะครับ with tool number and position ก็คือเอามาทั้ง tool number ด้วยนะครับ exit อันนี้เราก็มี tool แล้วนะครับ ค่าที่เราตั้งไว้ทุกอย่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ รวมไปถึงตัว holder ตัวต่างๆด้วยนะครับ อันนี้ก็ save to library นะครับอ่ะผม save นะครับ อ่ะเราก็จะไปเก็บเป็น imachining ทรี ดี นะครับ ก็ไปตรงนี้เลยนะครับเนี่ย imachining ทรี ดี นะครับ อยู่ใน SolidCAM ทรี ดี นะครับ หรือว่าถ้า operation ตรงนี้ก็คลิกแล้วก็ imachining ทรี ดี นะครับ โอเคนะครับ อันนี้อย่างอย่างที่เราผมทำให้ดูก่อนหน้านี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นชิ้นงาน ทรี ดี ก็คือตัวนี้ชิ้นงานผิวข้างมันเป็น taper ครับ ฝั่งนี้ผม taper ห้าองศา ฝั่งนี้ผม taper ไว้สิบองศา แล้วก็ข้างล่างก็จะมี fillet นะครับ งานประเภทนี้ก็คือเราเราใช้เป็น imachining ทรี ดี จะดีที่สุดนะครับ เพราะมันต้องเราต้องการเก็บพวกเป็นขั้นบันไดคือเก็บค่า scallop พวกนี้ในการเอาไว้เก็บ finish ได้ด้วยนะครับ ผมก็เลือก target นะครับ แล้วก็ไปเลือก tool นะครับอ่ะเดี๋ยวก็ไปเลือก tool อ่ะเลือก tool เดิมนะครับ tool แรกอ่ะอันนี้สังเกตว่าตรงนี้เราเลือกเป็น ทรี ดี General นะครับ เพราะต้องการเก็บค่า scallop ด้วยนะครับ Level นะครับ ค่าความลึกปล่อย auto เลยนะครับ แล้วก็เทคโนโลยีวิสาสนะครับ ผมใช้เป็น level สี่นะครับ มันก็จะได้นี่แหละ ก็ได้เป็นค่า cutting condition ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญก็คืออยู่ที่หน้านี้นะครับ หน้าหน้าแท็บเทคโนโลยีนะครับ อันนี้ผมจะทำการ offset สักจุดสองนะครับ แล้วก็มันจะมีอันก็คือเนี่ยเป็นค่า scallop เห็นไหมครับ ปรับค่าเป็นค่า scallop ค่า scallop ที่มันคำนวณให้ตอนนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งจุดเก้าแปด หนึ่งจุดเก้าแปด คือค่าไหนนะครับ คือค่าที่เราเห็นในสไลด์เมื่อกี้นี้ อ่านี่เป็นค่านี้เนี่ยนี่คือค่า scallop คือความหนาของ ยอดนะครับยอดปลายแหลมของตัวขั้นบันไดเนี่ยเราเรียกว่าค่า scallop คือต้องการเหลือค่านี้เท่าไหร่ นะครับก็กำหนดในนี้เลยนะครับผมบอกว่าถ้า หนึ่งจุดเก้าแปด สอง มิลเนี่ยหนาไปนะครับผมบอกผมอยากได้แค่มิลเดียว อ่าต้องการมิลเดียวก็เปลี่ยนเป็นมิลเดียวนะครับ แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเนี่ยก็จะมีในส่วนของนี่เหมือนเหมือนกันนะครับพวกค่า helical ramp ต่างๆเนี่ย นะครับ เปลี่ยนแล้วก็ กด calculate เลยนะครับ อันนี้การทำตัว iMachining ทรี ดี เนี่ย การใช้งานก็จะ ความยุ่งยากเนี่ยจะน้อยกว่า iMachining ทู ดี นะครับเพราะว่าเราเลือกเป็นก้อนได้เลยเราบอกว่าอยากกัดก้อนนี้นะครับ อ่ะทีนี้ toolpath ที่ได้ก็จะได้แล้ว นะครับได้ toolpath แล้ว toolpath ก็ใกล้เคียงเดิมแต่ว่ามันจะมี toolpath ที่เก็บขึ้นมานะครับมันขึ้นมาเก็บขั้นบันไดให้ด้วย นะครับเราลองไป simulate ดูนะครับอ่ะผมจะ simulate อ่ะแล้วผมก็จะ simulate ในใน host cad นี่แหละ อ่านะครับ ก็เดินคล้ายๆเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้นขึ้นมาไหมครับ เนี่ยมันก็มันก็จะไล่ลึกสุดก่อนแล้วก็ค่อยๆไล่ step up step up ขึ้นมานะครับตาม toolpath ที่เห็นเลยนะครับเราลองซิมดูในเครื่องเราก็ได้นะครับ อันนี้ก็เช่นกัน เนี่ยทุกอย่างคือมัน detect auto หมดเลยนะครับถ้าเกิดเป็นเป็น iMachining ทรี ดี นะครับ คือจะให้ดูว่านะครับค่า scallop เห็นไหมครับคือค่าความหนาเนี่ยนะครับ มันจะพยายามคงค่าความหนาค่า scallop เนี่ยหนึ่งมิลตามที่เรากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นจำนวนขั้นบันไดนะครับเหมือนอันนี้เนี่ย เนี่ย ฝั่งนี้ก็สังเกตว่าจำนวนขั้นบันไดกับฝั่งนี้ก็จะคนละอันกัน เพราะว่าอันนี้มันเอียงสิบองศานะครับเนี่ยตรงนี้มันเอียงสิบองศาส่วนฝั่งนี้มันจะเอียงแค่ห้าองศานะครับมันก็จะ แต่ละ step up เนี่ยคือแต่ละ step เนี่ยมันจะกว้างกว่าอันนี้ก็จะแคบกว่าไหมครับ เนี่ยคือไม่จำเป็นต้องเท่ากัน นะครับแต่ว่าที่สำคัญคือค่า scallop หรือเนื้อที่เหลือเท่ากันนะครับมันจะพยายาม balance เนื้อหรือว่าค่าเนื้อที่ offset จากผิวออกมาให้นะครับตอนที่เราไปเก็บ semi finish หรือว่าเก็บ finish เนี่ย นะครับ load ที่ tool มันจะได้รับใน tool tool ball เนี่ยตอนเราเก็บ finish เนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมากกว่านะครับ อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว iMachining ทรี ดี นะครับ อ่ะอีกส่วนหนึ่งนะครับ จากหัวข้อที่ ผมให้ดูเมื่อกี้นี้ เนี่ยนะครับ โอเค การปรับตั้งค่า cutting condition นะครับ คือหลายๆท่านบอกว่า เออ มันคำนวณให้ auto อืมผมไม่ค่อยมั่นใจเลย ผมอยากปรับค่าเพิ่มเติมอีกหน่อย อาจจะมีประสบการณ์สูงกว่า iMachining นะครับ เราปรับตั้งค่าได้นะครับ แต่ว่าหลังจากปรับไปแล้วเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะครับว่าค่าเหมาะสมไหมนะครับ แล้วมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่เทคโนโลยีวิสาเนี่ยนะครับ มันจะมีแท็บอีกอันชื่อว่า modify cutting condition นะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยมันต้องไปเปิดใน setting ก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค อันนี้คือสังเกตว่าค่าต่างๆเนี่ยมันถูกเป็นสีเทาไว้นะครับ เป็นสีเทาไว้หมายความว่ามันคำนวณมาแล้วได้ค่านี้ แล้วมันโชว์ให้เราดู นะครับ ถ้าเราอยากปรับค่าไหนนะครับ เราอยากปรับค่าไหนเนี่ย เราสามารถติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วปรับได้ นะครับ อย่างเช่นโอเค อันนี้อันดับแรกที่ผมอยากปรับให้ดูก็คือ ถ้าเราอยากกัด turbo mode ผมบอกว่ากัด turbo mode มันจะแรงขึ้นใช่ไหมครับ อ่ะผมก็แค่ติ๊กตรงนี้บอกว่า operation นี้ผมอยากกัด turbo mode เราดูเราดูตรงนี้นะครับ require power นะครับ คือนี่คือ spindle เนี่ย spindle power ใช้ หกจุดสาม กิโลวัตต์นะครับ ถ้าผมติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ มันจะดีดเป็น เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์เลย นะครับ อันนี้คือ turbo mode ของ level สี่นะครับ turbo mode ของ level สี่ ผมลอง calculate ให้ดูนะครับว่า tool path ที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไง เนี่ย step over มันจะกว้างขึ้นไหมครับ step over มันจะกว้างขึ้น นะครับซึ่งแน่นอนนะครับ ถ้า step over กว้างขึ้นอย่างเงี้ยความกว้างของเศษนะไม่ใช่ความหนาเศษนะครับ ความกว้างเศษมันจะกว้างขึ้น พอกว้างขึ้นปุ๊บเนี่ย tool เวลามันหมุนตัดเนี่ยกว่ามันจะตัดได้แต่ละเส้นออกมาเนี่ยมันก็ใช้เวลามากขึ้น นะครับมันก็เสี่ยงต่อการที่ตัวกำลังหัวมันจะ drop ได้ นะครับ เสี่ยงต่อการ tool แตกหักได้ง่ายกว่า นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรารับได้เนี่ยเราสามารถใช้ค่านี้ได้นะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราใช้ เดี๋ยวนะผม exit ก่อน ผมจะให้ โชว์ตัว machining time นะครับ ถ้าเป็นตัวนี้มันใช้ แปด นาที นะครับ ถ้าใช้ turbo mode แปด นาทีนะครับ ตัว tool path มันสั้นกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคือตัว เวลากัดมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ หรือว่านอกจาก turbo mode แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเราปรับค่าอย่างเช่น เรากัด turbo mode ครับ แต่ว่าเราอยากให้มัน step over มัน มันน้อยลงกว่านี้นะครับ เนี่ยเราสามารถปรับค่าตรงนี้ได้นะครับ ค่า max ค่า min หรือว่าปรับค่า เนี่ยค่าพวก chip thickness หรือค่าความหนาเศษได้นะครับ อันนี้คือเป็นการเป็นการปรับอย่างเช่น เราบอกว่าถ้าอยากให้มันหนาขึ้นนะครับ อ่าจุด สมมติจุดศูนย์หนึ่งเลยค่า max เนี่ยนะครับ อันนี้ก็สามารถกำหนดได้นะครับ แล้วเวลาเรากลับมาที่เนี่ยเราก็จะมองเห็นเลยว่า มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือในที่นี้เรากำหนดเป็นค่า max นะครับเวลามาในตรงนี้มันก็จะลดลงมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับ ค่า เลเวลได้นะครับ กัดเร็วขึ้นนะครับ สมมติถ้าเกิด Turbo Mode ที่เลเวลหก นะครับ ลอง cal ดู อ่าอันนี้เหลือหกนาทีนะครับ ถ้าเลเวลสูงขึ้น นะครับ ค่า วี ซี ที่ได้ก็จะสูงขึ้นนะครับ อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นขั้นตอนการใช้งานนะครับ จริงๆอันนี้เป็นขั้นตอนการใช้งานคร่าวๆนะครับ ของตัว อ่า SolidCAM iMachining ทั้ง ทู ดี และก็ ทรี ดี นะครับ